เช้านี้เราก็ได้เห็นหางว่าวกันแล้วนะคะ บัญชีหางว่าวค่ะสำหรับประเทศที่เจอภาษีจากโดนัลด์ทรัมป์นะคะ รวมทั้งประเทศไทยของเราด้วยค่ะ โอ้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ จีนยุโรปนะคะ แม้กระทั่งญี่ปุ่น เจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดที่ถือครองดอลลาร์เบอร์หนึ่งของสหรัฐในเวลานี้ก็โดนด้วยไต้หวันนะคะ ไต้หวันด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าไต้หวันเนี่ยตอนนี้จีนกำลังซ้อมล้อมเกาะอยู่นะคะ ซ้อมล้อมหัวมันอยู่นะคะ แต่ว่าไต้หวันเองก็เจอภาษีไม่น้อยจากโดนัลด์ทรัมป์ด้วยเช่นเดียวกัน แต่เรื่องมันมีอยู่ว่าทำไม list หางว่าวเนี่ยไม่มีชื่อของรัสเซียอยู่ในนั้นเลย เอ๊ะ โดนัลด์ทรัมป์พับเพียบให้กับปูตินหรือเปล่า กระทรวงการคลังของสหรัฐรีบแถลงด่วนๆเลยค่ะ ว่าก็เป็นเพราะว่างานนี้ รัสเซียต้องไปขอบใจไบเดนนะคะ เพราะว่าไม่ได้ค้าขายกับไบเดนมาเนี่ยอย่างน้อย 3 ปีแล้วนะคะ ก็ตั้งแต่รัสเซียยูเครนค่ะ งานนี้ค่ะบัญชีก็เลยไม่ได้เดินสะพัดนะคะก็เลยทำให้รัสเซียไม่ติดอยู่ในรายชื่อในเวลานี้ค่ะ ส่วนประเด็นที่บอกว่าทรัมป์โมโหเมื่อวันก่อนบน Air Force One บอกจะขึ้นภาษีปูติน เพราะว่าเตะถ่วงนะคะไม่ยอมที่จะปิดจ็อบยูเครนนะคะก็ล่าสุดนะคะไม่รู้มโหอีท่าไหนค่ะ ปูตินค่ะ ส่งทูตนะคะไปหา ทูตของทรัมป์ที่วอชิงตันดีซีบินตรงเลยนะคะงานนี้ค่ะ ก็ทางด้านของคิริลนะคะที่เป็นทูตของปูตินเนี่ยปูตินเลือกใครไปค่ะไม่ได้เลือกกระทรวงกลาโหมไปนะเลือกประธานหน่วยงานความมั่งคั่งไปคุย <laughs> จบแล้วเนาะเห็นตำแหน่งก็จบแล้วนะว่าคุยกันเรื่องอะไร จะคุยเรื่องกี้ หรือจะคุยเรื่องการค้าขายระหว่างรัสเซียกับสหรัฐ ฟื้นฟูความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศนะคะ ก็เนี่ยค่ะตอนนี้คิริลนะคะเดินทางไปถึงวอชิงตันเรียบร้อยวิสคอฟทูตของทรัมป์เนี่ยก็ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น พร้อมที่จะเจรจาเดินหน้าพูดคุยกันนะคะในช่วงบ่ายของวันพุธตามเวลาของเขา ก็เดี๋ยวรอข่าวกันอีกทีค่ะ ก็เรียกได้ว่าความสัมพันธ์เหนียวแน่นหวานชื่นรัวๆเลยนะคะสำหรับสหรัฐกับรัสเซียค่ะคิริลคนนี้จริงๆแล้วบินไปสหรัฐไม่ได้ด้วยนะ แต่ว่าทรัมป์เนี่ย เปิดช่องพิเศษให้สามารถบินไปได้ และเขาเองก็ทวีตใน X นะคะชี้แจงโดยตรงเลยค่ะว่าเหตุที่เขาจะต้องบินไปด้วยตัวเอง ที่วอชิงตันเนี่ยไม่ต้องไปคุยกับสหรัฐผ่านริยาดผ่านซาอุอีกต่อไปเนี่ยเพราะเขาต้องการให้โลกเห็นนะคะว่าสหรัฐแล้วก็รัสเซียในเวลานี้เนี่ยพยายามจริงๆค่ะที่จะกลับมา อยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีเหมือนเดิมนะคะทั้งเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศที่เป็นเรื่องหลักแล้วก็เรื่องของยูเครนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยส่ง หัวหน้ากองทุนความมั่งคั่งของรัสเซียไปเนี่ยไม่ได้ส่งกลาโหมไปนะคะเพราะฉะนั้นพี่กี้เนี่ยก็ปล่อยเขาไว้ตรงนั้นแหละค่ะเพราะว่าเขามากสิ่งเหลือเกินนะคะในแต่ละวันเนี่ยเปลี่ยนทุกวันนะคะจน ลาฟรอฟค่ะรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียบอกว่ากี้เนี่ยเปลี่ยนรายวันเหมือนกับเปลี่ยนเสื้อยืดสีเขียวที่เขาใส่เลยนะคะก็รัสเซียเองเนี่ยมีแร่ธาตุมากมายนะคะมีทั้งที่รัสเซียเองแล้วก็มีทั้งที่สีแคว้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นทรัมป์เนี่ยไปเอาแร่ที่รัสเซียก็ได้ปูตินเองก็กวักมือเรียกอยู่แล้วนะคะไปคุยกันเรื่องการค้าขายนะคะไปคุยกันเรื่องของความสัมพันธ์ที่จะกลับมาฟื้นฟูเปิดบ้านของทูตไปแล้วนะคะเปิด direct flight ไปแล้วสำหรับรัสเซียกับสหรัฐนะคะตอนนี้เนี่ยปูตินเองก็ส่งคนของเขาเดินทางเข้าสหรัฐนะคะ ไปถึงถ้ำเสือได้แล้วนะคะด้วยตัวเองไม่ต้องพึ่งพาริยาดอีกต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดินหน้ารัวๆทั้งประเด็นความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศแล้วก็มีประเด็นของยูเครนด้วยนะคะไม่ได้ตัดประเด็นของยูเครนทิ้งออกไปแต่อย่างใดเลยนะคะทูตของปูตินก็ออกมาชี้แจงด้วยตัวเองแล้วเพราะว่ามันจะมีข่าวออกมาค่ะว่าหารือแต่เฉพาะความสัมพันธ์แล้วก็ผลประโยชน์ของทรัมป์ส่วนตัวกับรัสเซียนะคะแล้วมันก็มีข่าวออกมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะว่ายูเครนไม่ไปถึงไหนนะคะไม่ปิดจ็อบอะไร เซเลนสกี้สั่งเลือกตั้งด่วนๆนะคะแต่ทีนี้มันเป็นไปไม่ได้เท่านั้นเองแล้วก็ความคืบหน้าเรื่องที่จะให้ UN เนี่ยช่วยมา work from home นะคะแล้วก็บริหารจากภายนอกเข้าไปภายในของบ้านกี้เนี่ยก็ยังมีออกมานะคะเป็น ช้อยเป็นทางเลือกต้นๆเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอฟังว่าทางด้านของวิสคอฟทูตของทรัมป์แล้วก็คิริลทูตของปูตินเนี่ยจะคุยอะไรกันบ้างแต่ก็ออกตัวก่อนนะคะว่าเป็นการคุยกันแบบ เทคนิคนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเหยียบเอาไว้ค่ะเพราะว่าคนจ้องหวังดีประสงค์ร้ายมันมีเยอะเนาะเพราะฉะนั้นก็คุยกันอย่างเงียบๆนะคะรู้กัน2คนก็อาจจะมีแถลงข่าวออกมาบ้างนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เหมือนคราวที่แล้วคุยกัน12ชั่วโมงนะคะก็แถลงข่าวออกมาแต่ประเด็นหลักๆในประเด็นเทคนิคเนี่ยพูดมากไม่ได้เนาะ เดี๋ยวรอติดตามชมกันก็แล้วกันค่ะ
มีรายงานจากสื่อ RT ว่าทางฝั่งของนาโต้เนี่ยก็นั่งไม่ค่อยติดเมื่อทางด้านทรัมป์กับคนของทรัมป์กับปูตินมาคุยกันเนี่ยนะคะแน่นอนค่ะคนที่ถูกเทก็ต้องเป็นยุโรปแล้วก็เป็นนาโต้นะคะทั้งเรื่องยูเครนหน้างานนะคะที่จะต้องไปแบกกันเองแล้วก็เรื่องงบประมาณของทรัมป์ที่จะลงขันนาโต้ด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดินหน้าความสัมพันธ์กันอย่างรัวๆนะคะแล้วเมื่อวันก่อนเนี่ยทรัมป์ก็สั่งให้รัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย list รายชื่อมานะคะโรงไฟฟ้าที่กี้ไปหย่อนเนี่ยแหละค่ะเพื่อที่จะเอาไปฟ้องคุณครูนะคะว่ารัสเซียไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรัสเซียเองก็จริงจังกับเรื่องยูเครนค่ะยังเดินหน้าต่ออย่างสุดความสามารถแต่อยู่ในวงเล็บว่าเท่าที่จะทำไหวนะคะเพราะรัสเซียเองก็ต้องดูแลบ้านตัวเองก่อนด้วยเนาะเพราะฉะนั้นก็เดินหน้ารัวๆทั้งเรื่องของยูเครนแล้วก็เรื่องทั้งความสัมพันธ์ของรัสเซียแล้วก็สหรัฐค่ะ